แบกจอบเข้าสวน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 ชวนคุณปลูกผัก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 เพื่อคนที่รัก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 ปลูกผักปลอดสาร
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายแฟนรายการสวนครัวบัวคำเนาะค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันยายบัวก็สิพามาเบิ่งค่ะ คลิปที่แล้วยายบัวเตรียมถุงปลูกเตรียมดินปลูกไว้ อ่าฝนตกห่ำค่ะ ก็เลยเพิ่งได้มาต่อนะคะ อันนี้ยายบัวเอากะเพรามาปลูกหลังบ้านค่ะ กะไว้ว่าอยู่ใกล้ครัวค่ะใกล้ครัวใกล้เรือนเราเนาะค่ะ เราก็จะได้กินง่ายเก็บง่าย ยามเราอยากใช้อยากสอยค่ะ เอามาไว้นี่ใกล้ๆกับต้น ตะไคร้นี่ล่ะค่ะ สำหรับจุดนี้เนาะค่ะก็เป็นจุดที่สองนะคะ พี่น้อง ยายบัวเอาบักเขือมาลงนี่ค่ะ จากเตรียมไว้ปลูกไว้แล้วก็เอามาลง เอามาลงเสริมใส่กับตัวนี้ค่ะ ที่มันเก่าแล้ว สองปีแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้กินมาสองปีแล้ว แต่มันก็ยังกินได้อยู่ออกมาออกผลมาอยู่ แต่ว่ายายบัวก็เลยเอามาปลูกแซมใส่ อันนี้ก็คือสวนครัวของยายบัวอาจจะต่างกับคนอื่นค่ะ เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องของไก่เนาะค่ะยายบัวก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ ปลูกใส่กระถางแหน่หาไม้หาไหลมา กั้นไว้จั่งซี้ค่ะบ่ซั้นก็บ่ได้กินพี่น้อง อันนี้ยายบัวปลูกไว้ใต้ต้นส้มโอค่ะ เพราะเวลาเรารดน้ำต้นส้มโอ เราก็ได้รดบักเขือพร้อมนะคะ ตอนนี้บักส้มโอยายบัวก็กำลังงามพี่น้องสิให้เบิ่งบักส้มโอ ลูกใหญ่แล้วค่ะ ส้มโอปลอดสารพี่น้อง พิกัดสวนของยายบัวก็อยู่อำเภอสมเด็จนะคะ อยู่อำเภอสมเด็จแต่ว่ายายบัวลองปลูกบักส้มโอเบิ่งอันนี้เป็นทับทิมสยาม ดกพอสมควรอยู่ค่ะ ปีนี้ยายบัวนับเบิ่งก็ประมาณสี่สิบเจ็ดหน่วยค่ะสี่สิบเจ็ดลูกนะคะ ส่วนตัวนี้เอ่อผู้ลางคนเห็นนะคะแฟนรายการเห็นว่าโอ้ยายบัวนี่เฮ็ดหยังน้ออันนี้นะคะ อันนี้เป็น ฟางที่ เวลาเขาอัดก้อนไหมคะเชือกฟางที่อัดก้อนฟางแล้ว ยายบัวก็เก็บไว้ใช้ค่ะ เก็บไว้ใช้ต่อบ่ถิ่มค่ะพี่น้อง คิดว่ามันต้องมีประโยชน์ค่ะ อันนี้ก็คือที่ยายบัวบอกถึงเนาะค่ะเนี่ยฟางยายบัวจะเอามาวางไว้จั่งซี้ล่ะค่ะในบ้านในสวน เอาไว้เพื่อหยังอันนี้ก็ไว้ถ้า คุ้ม ต้นไม้ต้นไหลเฮาค่ะ หลังจากเราเฮ็ดแล้วก็เอาฟางนี่คลุมไว้ช่วยให้หน้าดินเราน่ะมีความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็จักหน่อยนี่หน้าฝนมานี่พี่น้องเอ้ยทุกปียายบัวก็สิได้กินเห็ดได้ค่ะเนี่ย กินเห็ดฟางธรรมชาตินะคะแซ่บอย่าบอกไผปลอดภัยจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่สารนั่นสารนี่ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่ยายบัวเอามาใส่ค่ะ อัปเดตให้เบิ่งต้นบักพริกนะคะ อันนี้ปลูกหมู่บ้านนี่ค่ะ ปลูกหมู่บ้านนี่แต่ว่าเพิ่งเอามาให้เบิ่งค่ะ ปลูกใส่กระถางคือกัน เหตุผลเดียวกันคือสวนยายบัวนี่มีไก่ค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาลงใส่พื้นบ่ได้ค่ะ ก็เลยใส่ถุงปุ๋ยจังซี่ค่ะ ถุงปุ๋ยนี่ก็เป็นถุงปุ๋ยใส่แล้วค่ะ ถุงปุ๋ยใส่แล้ว ที่ยายบัวเอามาใส่ในสวนค่ะ ส่วนใหญ่สวนยายบัวสิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง อ่าก็พามาเบิ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งนี่ล่ะว่าความเป็นไปของสวนยายบัวเป็นจั่งใดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง การปลูกพืชนี่ยายบัวว่าเห็นแล้วก็ ยามมันงามมันออกดอกออกผลมามันก็ ชุ่มชื่นหัวใจค่ะพี่น้องยายบัวก็เลยมักเฮ็ดค่ะ ถ้าพี่น้องผู้ใดมีเวลาอยากหาความสุขใส่ชีวิตค่ะ บ่วุ่นวายยายบัวก็อยากแนะนำอยู่ค่ะอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิขอพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องแฟนรายการสวนครัวบัวคำเด้อค่ะ ที่ติดตามรายรายการของยายบัว ก็ให้อ่าซอยกดติดตามยายบัวแหน่เด้อจ้า ติดตามยายบัวต่อไปว่าสวนยายบัวสิออกมาเป็นส่ำใดสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ